ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวัน ที่หนึ่งเนาะวันอังคารเนาะที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดนะครับ ก็ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ วันจันทร์ที่สามสิบมิถุนายนนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาหนึ่งคู่เนาะหนึ่งคู่หนึ่งนอยนะครับก็มี นอย เฉพาะกิจเนาะมาบนเก้าสิบเนาะก็มีคู่เดียวที่มาเนาะ ตัวส่วนตัวเลขในตารางก็เหมือนกันเนาะ มีมาเฉพาะตัวเดียวนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับที่ลุงตั่นให้ไปก็มาหนึ่งตัวเนาะ ก็มาที่ตำแหน่งหลัก ร้อยนอย วี ไอ พี นะครับ ก็ ท่านที่โชคดีก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นคู่เดียวนะครับในรอบนี้เนาะ ส่วนวัน อังคารเนาะวันอังคารที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดนะครับ ลักษณะของสูตรนะครับหรือว่าตัวเลขที่ลุงตั่นวิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่หนึ่งนะครับได้ ได้หกเนาะ อ่าแถวที่สองได้ ศูนย์เนาะ ได้ศูนย์แถวที่สามได้หนึ่งนะครับแล้วก็แถวที่สี่ได้หกนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ อ่า แถวที่หนึ่งนะหกหกแล้วก็เจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้านะ ศูนย์ ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็น เก้า เนาะ แถวที่สาม หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองนะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ นะครับ กับแถวที่สี่เหมือนกับแถวที่หนึ่งเนาะ ได้เจ็ดได้ห้า อ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับลุงตั่นให้เด่นเก้า เด่นเก้ารองห้านะครับ น้อง เอฟ ซี ชอบ เก้ารูดเก้าชอบห้ารูดห้านะครับทีนี้ก็มาดูชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็นชุดสองตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์ เจ็ดเนาะ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่งเนาะ สอง ห้า สอง หกนะครับ อ่าต่อมา ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก อ่าแล้วก็ เก้า เจ็ดนะครับ อ่าก็ได้มาสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่ สองที่สามนะครับ เป็นคู่ เป็นคู่ขวาเนาะลักษณะนี้เนาะก็คือสอง หนึ่งนะครับ ต่อมาก็ เป็นแถวที่ สามที่สี่นะครับ แถวที่สามที่สี่ก็เป็นขวาเยื้องมาตรงกลางลักษณะนี้ สอง หกนะครับอ่าแล้วก็มาแถวที่หนึ่งที่สอง นะครับ แถวที่หนึ่งที่สองนี่เป็นคู่ ซ้ายเยื้องมาตรงกลางลักษณะนี้เนาะก็คือ ห้า ศูนย์นะครับ อ่าแล้วก็ มาแถวที่สองที่สามเนาะ เป็นคู่ คู่ซ้ายนะครับ เก้า ศูนย์นะครับ แล้วก็ แถวที่
ที่หนึ่งที่สองนะครับ ซ้ายไปตรงกลางเนาะ เก้าหก ส่วนอีกคู่หนึ่งก็แถวที่หนึ่งที่สองเหมือนกันเนาะ ซ้ายไป ขวาเลยเนาะก็คือเก้าเจ็ดนะก็ได้มาครบ อ่า งวดนี้วงให้หกเลยเนาะอ่าหกคู่นะครับจากสิบนะครับอ่าตัวที่ ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้นะครับก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่วางมาให้มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหนก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่งกรกฎาคม หกแปดเนาะลุงตั่นให้ ศูนย์นะครับ ศูนย์แล้วก็เก้านะครับเป็นหลักร้อย พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตร
นะครับนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในรอบนี้ก็ตัวที่เหมือนกันเนี่ยจะเป็นแถวที่ ที่หนึ่งกับที่สี่เนาะ ผลลัพธ์ได้หกเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนแถวที่ สองที่สามเนี่ยนะครับ ตัวเลขก็ ไล่เลี่ยกันเนาะ ก็มีหลายคู่นะที่จะสามารถจับเป็นคู่เบิ้ลได้นะครับจาก แถวที่ สองกับที่สามเนาะอันนี้ก็ต้อง ทำการเทียบสถิติก่อนเนาะแล้วค่อยพิจารณานะครับเอาเอามา วางนะครับก็ปรากฏว่า ตำแหน่งที่เราต้องการจะจับคู่เบิ้ลเนี่ยไม่ตรงกับสถิติเนาะก็เลยเห็น สิบคู่ที่จับมาเนี่ยก็เป็นกลุ่มตัวเลขธรรมดาเนาะไม่มีคู่เบิ้ลให้เห็นเลยนะครับก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ